ไม่ได้ขี่ Audi แต่พี่ขี่ Ford Focus อาร์ เอส โนตึง นี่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  <laughs> เลี้ยงยาวยิ่งกว่าลูก โอ้โอ้เอ้ยพวกเล่นขี้โกงทางลัด อืมเขาไม่ได้เรียกขี้โกงเขาเรียกพวกฉลาดเลือกที่จะเล่น ในตัดครับ กี่รอบถ้ารอบเดียวอ้าสองรอบด้วย Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นอเมริกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Need for Speed Mobile Serve จีนกันอีกแล้วนะ วิธีการโหลดอยู่ด้านล่างคำใจใต้คลิปนะสำหรับ iOS ก็ย้าย store ไปที่ประเทศจีนนะฮะ ลิงก์อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปแล้วก็อ่า Android เนี่ยก็โหลดผ่านแอปแท็บแท็บจีนนะเออเข้าผ่านเจ้าตัวรหัส WeChat โนตึงนะคุณดูนะโคตรเท่โคตรอันตรายคุณดูมา เราจะมาเล่นกันเลยนะครับ มันเป็นเกมว่าแนวขับรถ Open World นะ คล้ายๆกับเจ้าตัว Need for Speed Unbound บวกกับ Need for Speed Most Wanted นะท่านผู้ชมนะ อย่างรออย่างที่เอ้ยตอนนี้มันกำลังอธิบายอยู่นะครับคุณดู เอาล่ะนี่กดเข้าไปเลยนี่อะไรอ่ะโว้โห อย่างรออย่างตึงไปครับคนดูแข่งได้ดินี่จะเป็นน่าจะเป็นจัดแข่งนะคนดู มาดิครับ บอกเลยรถแรงอย่างเดียวไม่พอคนมันต้องเจ๋งด้วย เลซโกยโอ้เราเอา บี เอ็ม แซด โฟร์ มาน่ะ <laughs> เจอกูนี่ ฮิฮิบอยอย่างรออย่างตรึงอ่ะ It's gotta be ชาปิตมาโอบุเน มาเว้ยมาเว้ยว้าว ไป มาโหยรอบนี้แข่งกับใครบ้างมาโอ้ยมีแต่ซิงซิงคนดูเอาว่ะ ไป โคตรโหดวู้ฮู้ ไอ้นำไปก่อนเลยพี่
看到高亮的最佳漂移区吗？
นี่เดนี่เด นี่เดโดนกินเนี่ยครับบอกเลยพอให้นำแล้วเป็นอย่างเงี้ย <laughs> ว้าบนี่เดโดนกินนั่นน่ะ วู้ฮู้ Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกมเปิดให้เติมแล้วเกม Call of Duty Warzone Mobile ในราคาประหยัดและถูกสุดๆ แอดไลน์ Richman Shop X อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะหรือจะเติมเกมอื่นๆในเว็บซื้อแพ็คที่ร่วมรายการบัตรเติมเกมคุ้มๆรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ทันทีพร้อมบริการผ่อนชำระนานสูงสุดถึงสิบเดือนตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเติมถูกเติมง่ายเติมไวต้องที่ Richman Shop เท่านั้น มาว่ามาว่าให้นำแล้วเป็นอย่างนี้ให้นำแล้วเป็นอย่างนี้ เอาดิเอาดิสวยอุ้ยอุ้ยมีทางลัดนี่มาตรงนี้ อืมตามเลยครับทางลัดสองโอเคผมจะจำไว้ ไปลุย โอ้ภาพโคตรสวยโอ้โหภาพโคตรสวย <laughs> ฮ่าฮ่า Take it easy bro
讲究时机，
ดิฟครับ
就是最好的。
มาดิ ได้อยู่ได้อยู่คนดู โว้โห อ้าวกดพิษกดพิษคนดูเห็นหน้าคนคนเล่น <laughs> เมื่อกี้นี่จะกดเพิ่มเพิ่มเสียงโอ้โหโดนเลยคนดู หายแล้ว สวย มาดิ สวยอ้าวเรียบร้อยโดนแซง อุ้ย อ้าวมั่วนะมั่วนะน้องมันมีเสน่ห์ตรงนั้นทางลัดน่ะหวือหรือเปล่า โอ้เจ๊คนอันตรายคนดูโหภาพสวยจริงบอกเลย สวยครับ อีกรอบอีกรอบ อันนี้น่าจะเป็นคนนะคนดูนะผมว่านะ แต่ไม่ได้กินพี่ด็อกคนดู สวย สวย วู้ฮู้ โคตรอันตรายโคตรอันตราย นี่มีโค้งตรงนู้นนะครับ นี่ไปดิ boost booster boy สวยอุ้ยลืม boost ทางตรงโอ้โหโคตรสวยภาพอ่ะ เอาว่าเอาว่านี่เส้นชัยโนตึงเย้ ก็มาดีฮาฟก็มาดีฮาฟไม่เคยขัดจัดให้ตลอดครับคุณดู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมันมันว่าเกมนี้ใช้ได้ใช้ได้เลย It's good boy นี่ ที่หนึ่งชิวๆเป็นสิวได้ไง ทำเวลาไปได้สองนาทีสามวินาทีนะทุกผู้ชมนะโอ้โหถือว่าถือว่าทำเวลาดีอยู่นะคนดู ใช้ได้ใช้ได้ อีเอ้ boy It's gotta be how it come my own it's gonna be that of my own เอาว่ะเอาว่ะ Let's go
还像样。
สวยอันนี้เป็น cutscene นะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยว
参加 C 级排位集会的同时，
เปิดโซนใหม่
完成热湾城区大大小小的传奇挑战。
Very good
还想挑战更多区域，
เอาว่ะเอาว่ะ
那就去参加更高级的排位集会吧。
สวยครับพี่ โอ้โห map โคตรใหญ่อะ
排位的赛道也向你开放了，你可以随时去露两手。
เอาว่ะเอาว่ะ อะไรอ่ะกดเข้าไปเนี่ยโอ้โหภาพสวยมากนะคนดูนะผมบอกเลย
放心，我都给你想好了，
สวยนะเนี่ยนี่พี่ปรับสุดเลยนะฮะ
看这。
มีออนไลน์ด้วยนะครับกำลังมีผู้เล่นคนอื่นอยู่เลย โอเค นี่เป็น quest ภารกิจรายวันนะ เออเนี่ยภาษาอังกฤษเดี๋ยวมันก็มา คนดูไม่นานหรอก ผมเคยเล่นอ่ะเซิร์ฟออสเตรเลียมันมีภาษาอังกฤษมาแล้วนะครับแต่นี่น่าจะเป็น
的电动性能车，
final ล่าสุดแล้วนะเฮ้ยฉางอันหรือเปล่า
传统品牌的锐意新
อี เอส เจ็ด รอยนี่รถไฟฟ้านี่มาคนดูวัดไทเฮกมีรถไฟฟ้าด้วยว่าโคตรเทโคตรตึงโคตรอันตรายโอ้โหได้รถไฟฟ้ามาเล่นแล้วคนดูนะ
和热湾打工王见一面，
บอกเลยรอบต้นจัดๆระดับซุปเปอร์คาร์
他人品超好的，干活很开心。我约了你们见一面，
เออ มันให้เราขับไปจุดนี้ใช่ไหม
想挣钱这类可别错过。
อ๋อ มันให้เราขับไปจุดนี้เดี๋ยวผม mark ไว้ก่อน ไป
逆行，请掉头。
ว้าวถ้าแข่งจริงมันจะขึ้นประมาณหกสิบเฟรมนะเกมนี้
欢迎收听速度之心。
ไปเลยเพื่อน โอ้ยอย่างก็เลซิตี้เนี่ย <laughs> อุ้ยภาพสวยนะ คนดูใช้ได้นะนี่เกมนี่ไม่ธรรมดานะครับ
成为热湾的公
ตุ๊โตนมี เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ให้ครับไหมวะเกมนี้ สวยตรงไหนตรงนี้ใช่ไหมโอเคไป
目的地到了。
ชนก่อนเลยเอาก็ถูกแล้วนี่คนดู อ๋อต้องขับไปใกล้ๆมันเหรอ อ๋อต้องขับไปคุยโอเค อ่านี่มัน quest อะไรเนี่ย ไอ้ไหน มาเว้ยมาเว้ยเฮ้ยนี่มันรถคันไหนเนี่ยโอ้โหออดี้รถไฟฟ้าเปล่าวะคันนี้ น่าจะไฟฟ้านะกระจังหน้ามันทึบๆนะโอ้โหโคตรสวยคนดู
现实内扎出条全部性能，能不能卖个好价钱就看你了。
สวยไป โคตรเท่โคตรอันตรายอ่ะพี่
放心，交给我。
เอาเอาอ่ะดิฟหน่อยครับปู ติดปีกเดดาคนดูตึงจัด เอาเว้ยเอาเว้ย เอามันให้ปิดเกมทำเวลานะนี่ปะโถเอ้ยไปกดไปกดกดผิดทำไมเนี่ย นี่รถไฟฟ้านี่คนดูเสียงเนี่ยคนดูนี่รถไฟฟ้าด้วย เชโดเว้ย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 
出什么问题我来赔。
รถไฟฟ้าโนตึงเว้ยเฮ้ยเฮ้ยดิฟหน่อย หืมเสียงท่อไม่มีเลยไม่ลั่นเลยว่ะ
试驾快结束了。
มีแต่เสียงมอเตอร์วีดวีด ไม่ลั่นเลยไม่ลั่นเลย อะไรวะ นี่โคตรตึง ไม่จะให้ครับไปไล่ใคร
啊，你技术挺好的嘛，证明我卖的车也很赞了。
เอ้ quest มาแล้วนะฮะ ภารกิจ quest รายวันดี เจกิจดีสี่รับโทรศัพท์สักหน่อย ว่าไงครับ
我看你最近开车是越来越有范儿了。
หากคุณกำลังสนใจหาเว็บเติมเกมราคาถูกอยู่แล้วก็ นี่เลย Richman Shop เว็บผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ราคาถูก การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามถึง สี่แสน คน มีเกมมากมายให้ได้เลือกเติมเช่น Roblox Free Fire พับ จี Mobile อาร์ โอ วี Call of Duty Mobile Call of Duty Warzone Diablo Immortal Valorant Age Racer Sausage Man Overwatch Genshin Impact แอล โอ แอล Identity V Ragnarok Mobile บัตรกำนัลและบัตรเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย เติมเกมแบบคุ้มๆสุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง นึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม หากใครไม่อยากพลาดข่าวสารโปรโมชั่นเติมเกมดีๆ ไปติดตามกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท richman shop หรือ Facebook Richman Shop Line at Richman Shop ถ้าอยากเติมเกมคุ้มๆราคาถูกนึกถึง Richman Shop โอเค ต่อไปนะครับ นี่
你总算来了，我要不客气了。我的天，跟
เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะ It's gonna be chapter in my oh
先看看车间里都有些什么能用的。
เจี๊ยเจี๊ย ไหนอันนี้ให้ทำอะไรนี้อ๋อแต่งรถเหรอหรืออะไรอ่ะ
改装车间能提升所有赛车的性能，但很多高级的赛车参数只有参加更高级的排位集会才会开放使用。
เย่
我们把这个准备上，就能开始入门级改装了。
ดีก่อน <coughs> อ่าอะไรอ่ะอ๋อ up skill รถเหรอหรืออะไร
我准备好了，让你看看热湾最强技师的实力。
เฮ้ยโหต้องอันนี้แล้วแหละเอ้า modify ก็จะเอาไอ้คันนั้นมาเล่นซะหน่อยรถไฟฟ้า
先从这引擎开始，
รถไฟฟ้ามันจะจูนยังไงวะคนดูลงกล่องมีหรือว่าเพิ่มแบ
确实更像样了。
多换热弯
ตหรือว่าเพิ่มกำลังมอเตอร์
才能让它的性能更进一步。
นี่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 เอานี่ <laughs> รถไฟฟ้าของพี่เองเอาเว้ยเอาคันนี้ละลงในปรับสีได้ไหมโอ้นี่ไงมันปรับในส่วนของมอเตอร์นะท่านผู้ชมนะเออปรับแต่งในส่วนของมอเตอร์อันนี้ก็เป็นอะไรเนี่ยมอเตอร์หลังนะขับหลัง โอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเป็นอะไรที่ใหม่มากเลยอันนี้เป็นโช้คช่วงล่างนะท่านผู้ชมนะอ่าได้อยู่ได้อยู่รถใส่ถ่าน รถใส่ถ่านจะแรงได้ไงมาดิครับน้อง มันให้เราไปภารกิจไหนนี่ฮือ อ๋อนี่ไปแข่งตามจุดนะครับนี่เราก็เลือกแข่งได้อยู่นะ อันนี้เรายังไม่ปลดล็อกนะบางอันนะครับอันนี้ก็น่าจะแข่งได้แค่ออนไลน์นะ
热湾的竞速赛
มาเว้ย
划分四个赛车组别，同组的车才能同台竞技。
โอ้ไม่ต้องสอนนะครับพี่ผมจะเอารถไฟฟ้าไปวิ่ง
四级排位竞速必须选择两个组别，
ตาปูจับตาปูจับตาปูจับจะ
每次比赛都会从中随机一个组别。
โอเคอะไรอ่ะ โอเคเข้าใจแล้ว แข่งเลยครับรออะไรอ่ะ ลุย วู้ฮู้โกตี อ่าเลือกด่านใช่ไหมโอ้ได้หมดเลยตอนเนี้ยคนดูผมอะ เอาเฮ้ยทำไมได้เป็นเฟียต้าวะอุตส่าห์จะเอารถไฟฟ้ามาวิ่งซะหน่อยปะโถเอ้ย Ford Focus ตรงนี้ Focus อาร์ เอส มาดิมาดิ โอ้มีคนใช้ Ford Focus อาร์ เอส ดำด้วย Mustang โอ้ยพวกนี้มันอันนี้มัน American muscle เลยนี่ว่า ใช้รถใช้รถอเมริกาหมดเลยคนดูปะโถเอ้ยว้าวอาเจเกมแม่งสวยจัดเลยอ่ะ มา โอ้ ตูนวู้เอาเว้ย ด่านนี้พี่ไม่มีแพ้ใครด็อกบอกเลยเล่นมานานละอันเนี้ยนี่เลยครับติดบูทตูนเหินครับ สวยเอาดิเอาดิว้าวติดปีกตัวตึง สวย นี่ดิ บูทจัดจัดบูทจัดจัด โอ้ยชน ตูน เออ เอาดิเอาดิตึงจัดตึงจัด นี่บูทครับสวย Yeah come on it's baby โยโฮ อู้วู้ฮู้ เออชนข้างทางเฮ้ยชนข้างทางไงยังที่หนึ่งอยู่งงนะ <laughs> ไม่เป็นงั้นล่ะแข่งสองรอบแน่นอนผมจำได้ ด่านนี้ สวยติดน็อตนี่เอาดิเอาดิ ไม่ได้ขี่ Audi แต่พี่ขี่ Ford Focus อาร์ เอส โนตึง นี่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  <laughs> เลี้ยงยาวยิ่งกว่าลูกโอ้เฮ้ยพวกเล่นขี้โกงทางลัดอืมเขาไม่ได้เรียกขี้โกงเขาเรียกพวกฉลาดเลือกที่จะเล่น ในตัดครับกี่รอบถ้ารอบเดียวอ้าสองรอบด้วย ครับ นี่โค้งลึกหน่อยสวยอุ้ย พี่ก็แรงเกิน มาสแตงด้วยนะ นี่เดี๋ยวเอาดิกินโค้กนี้นะ <laughs> โค้กนี้โคตรตรึงอ่ะ วู้ฮู้ สวยติดในตัดครับ ในตัดบูทสอง นี่เนี่ยเหินเนี่ยครับบอกเลยติดปีกโนตึง อืมเหินตรงนี้อีกครับ จุกกู เริ่มฝนตกแล้วเนี่ยคนดูยูฮู ตึงจัดนี่เลยครับติดในตัด รอบนี้ชิวแล้วคนดู ชิวเปรี้ย ดิฟเข้ายังได้เน่ เอาว่าเอาว่า เท่จัดจัดเท่จัดจัด เฮ้ยโอ้โหแม่งฟอร์ดแม่งสวยอยู่แล้วนะฮะท่านผู้ชมนะโดยทุนเดิมนะฮะ อย่างรออย่างตรึง นี่เอาดิเอาดิ Very good Nice เฮ้ยโอ้โห ไอ้ทาคุมินี่ว่าเหรอทาคุมิมานี่ว่านี่จากหนังเลยนะนี่ เอาดิเอาดิไหนดู quest ก่อนครับ เรารับอะไรได้บ้าง โอเค รับ quest เสริมนะครับ โอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัวเกม Need for Speed Mobile นะไปโหลดมาเล่นกันได้ ลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างอยู่ใต้คลิปเนาะสำหรับวันนี้พี่โก้ตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าโคตรตึง ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย